สบายดีสบายดีพี่น้องป่องปายเบิร์ดส,สุขุสุคนสบายดีเด้อพี่น้องฟังเล่าพี่น้องฟังไทยท่างอยู่ต่างประเทศนําเด้อมือนีเนาะมือนีเป็นนาวันอาทิตย์พี่น้องวันอาทิตย์ดูพลานเพิ่นกะไหลมาพบมาโปะกันเนาะพี่น้องเนาะเพราะเพราะว่าเพิ่นเขาห้องเฮียนอยู่คนละบอลนะแหงเนาะมือนีเป็นวันอาทิต,ตดเดี๋ยวก็อ,าย,อ,ย,ย,อ,อ,อยากมาทดสอบความหูความสามารถ ของดกของร้านให้พี่ให้น้องทีวาอยู่ไกอยู่ไกได้เบิงเนาะพี่น้องเนาะนลูกหร้านเพิ่นกะมานางอยู่หันได้พี่น้องอ่ะพร้อมแล้วเฮ้าไปเบิงกันเ้อสบายดีร้านซื้อนั่งนุ่มนิม่มยันยูปะห่าพวงเงียนปถมปลาอ้อยใงคืนร้านอยากเป็นยัางนอความฝันของร้านใงคืนร้านอยากเป็นแพทย์ ถ้าว่าบริเป็นแพย์ดิสิเป็นยังนอสิเห็นยังนอกินเนอ,นอเป็นเม่ขาคล้ายเครื่องออนไลน์โอ้ก็ฟันเพือนถ่าว่าบริลเป็นแพร์สิเป็นหม่ขาค้ายเครื่องออนไลน์ฝนโอ้ยบ่ธรรมดาเนาะอ,อ่ะเดี๋ยวสิไปให้นุมเนียมสัมผัสน,น,น้องน้องเนาะ ห้พี่นอ้องในเบิงเนาะลุ่มนิ่มในเพื่อน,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 นเป็นเนอือยเพื่อนเฮียนอยู่ห้องปอหาสบายดีซื้อจังไรได้เนาะขออนุญาตยถามซื้อแน่ผู้าอายุจัปีอายุแปดปีจะเฮียนยุ่งเฮียนหยังกระทมน้องกรท้องโอ้มันมันจะง่ายขึคือเดากเป็นหยังทหารทหารฝนั่งว่าธรรมดาข้าจว่าได้เป็นทหารอห็นจะ็เสิเหตุยัง เฮหนากินเขาเฮตนากินเขาโอ้ธรรมดาถ้าบบได้เป็นทหารก็เฮตนากินเขากระทืว่าเป็นอาสีพที่ไรผู้พาสบายดีขออนุญาตถามซื้อแน่น้องซื้อหนังนี้นะน้องอายุจักปีอายุเก่าปีเก่าปีจะเียนอยู่ของปอได้ปอสาม ปฐทมสมบูรณ์ได้ปฐทมสมบูรณ์ป้ออยโอ้ความฝันจะอยากเป็นยังเป็นคู่ท่านจะบได้เป็นคู่เด้เป็นแม่ขาดคล้ายตำมะคุงโอ้ท่ามาดาดเด้ออยากเป็นแม่ขาคล้ายตำมะคุงนะสบายดีสบายดีจะซื้อยางนะนางล๊กตาแล้วจะอายุกักปีสิบป,ปีเจ้า จเจยียดยีของป่อได้เน่ยง่อซีอซีจะเฮียอยีเขงเียนปัทถมยังงพะปะโมองบุทอแล้วความฝันะอยาก,กเป็นอยากเป็นยังพนักง,งานฉันจะบด้เป็นพนักง,งานนี่จะเป็นไป,นป,นป,นปนขาย้าสินอยู่ตลาดโอ้กอ็ว่าท่ามาได้อะอาสีนี่กคักยูมาอดขันตอนนี้เนหธธอห้ากับสีได้ทดศพบความสมารถของดูดูลันนาอ ด้วยกันให้พวกเพื่อนแก้เลขเนาะแก้เลขบวกแล้วก็เลขลบนี่เด้ออ่าเลขเลขอันเลขบวกเนี่ยเขาให้เพื่อนหาขอเลขลบเขาก็ให้ฝึกเพื่อนแก่หาขอเนะให้นุ่มเนียมเป็นผู้ใหญ่เจียให้น้องๆเลยนะเนาะอ่าวถ้าว่าอันผู้ใดแก่แล้วก้อนมูหรือว่าแก่ถือก้อนมู ท่านฟ้าท่านฟ,นฟ้าสิมีรางวัลให้เด้อท่านฟ้าใจเด้อท่านฟ้าแต่ผู้พระเขาบอกท่านแก่ผู้พระถ้าเอือยก่อนมาตีหนุ่มเนี่ยท่านฟ้าเอาอะไรเจี๋ยเบื่อเดือบลูกอะไรไปแล้วเพากันเขียนซื้อเด้อลูกเด้อเขียนซื้อเด้อยังไงไม่ป่าสีกวดได้เอาหนึ่งสองสามพากันแก่ดูใครสิกแก่แล้วกันมูโอ้ยดือบลูกไปพากันแก่เลีพี่น้อง ว่าจุ่มใส่กันพนแกเ,นเดยกเด้อแกเดวแล้วเมีป่าสิมีของควันหายแต่ว่าตอนนี้บ่าท่านได้จะเลยเชื่อนอะะาะแกะเด้อตั้งใจแกเด้อแมนไพสีอันเป็นผู้แก่แล้วรัวหมูก่อหมูมีหนุม่มนิ่มแล้วก็ตุกตาผู้ผามนีนาเนาะตุกตากับตู้าเป็นดุของหองสาวเนาะเพิ่น วันเสาร์วันที่ขึคนก็นจะมากมาหากันเนะาะวันวันน้องกันเด้อน้องหน่อยๆก็มายืนเบิ่งน้ำเนาะ <c oughs> กินนมอ, <c oughs> อ่ะ tiktok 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 ห้เวลา10นาทีเด้อลูกเด้อ ตัวนี้เอ้ยว่าโวลน้ำกันบมุ่พันเบืองกันเพอนว่าเลขหันเมนว่าป่าต่างคือการเบิดเนาะตามสีเขให้ต่างคือการเบิดอยากสุดสอบบาปู้้ไดสิเป็นค้นหัวไว้แก่เด็กเก่งอ้าแล้วเราบอแล้วเราบอลู่ลู่เดเออกันเดีวแล้วก็กวาดเด้อบา้เด้อ Quad bơm miếng bắn bơm, hay bên binh bục vào không đấy gì tuổi à đeo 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 kha hay nguyên binh binh bục quá đơ anh nguyên binh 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 อ่าเจียไว้นี่ของไผน์นอสาวผู้พาโอ้สาวผู้พาเนาะเออเบิ้งเออก่อนนี่ถือติ๊กแน่ดูติ๊กแล้วเออก่อนนี่นี่เป็นเท่าไรเนาะอนนี่นี่เป็นเป็นหาสิบเอดสุดได้ปะตันปอดยืดยังไดงดูตรงสี่หากระผมกับเป็นสิบเอ็ดแต่ว่าลูกนี่มันก็ตรงสี่แต่ว่าเอจุดหนึ่งอะ ยาสีเทียงย<พ>า,าสีเทียงาโบกจีโเป็นปจนีบจังนะก็เป็นจีบเอสแต่ว่าจะพีดอะคอนี่ลูกออะ <c oughs> ขอต่อไปเมนเป็นเกาเป็นเออถือิ๊กขอต่อไปเป็นพีดเอก็กขอต่อไป,ปอถือบริพีดถือ แม,ม่ขอแม่เด็กโลภเนาะแม่เบ่งเด็กโลภเนาะเด็กโลบนี่มันเออเดถือว่าถือว่ามนมนี่มสิบเอ็ดเป็นเป็นเจ็ดหมอลูเกเจ็ดบอกเด็กหนึ่งเด็กหนึ่งเด็กโลบถือเดี๋ยวจะฝากถือคนนี้เดิแปดศูนย์ถือตอนน,อนี้ดูเอ่<น>อคนนี้มากคต่อมากแม่ อ่าสิบสามลบหารเลือแปดเดือแปดบอเด็กศูนย์ไหมเดือแปดเดือแปดแปดศูนย์ศูนย์แปดแปดเนาะตัวบอสิบสามลบห้แปดเดือสิบสามลบห้าเดือแปดเออจีหนึ่งหนึ่งมันสเจ็บเป็นศูนย์ถือแล้วซีหารลบซีเลือหนึ่งหารลบสามเดือสองถือ เ่ก็กใบต่อมาเป็นของนางนี่นะนากว่าในแน่นุน่มเนียมอ่าเนาะแต่ใบสุดท้ายเนาะเป็นของนางพีระบาลนุนน่มเนียมเทนี้ย่างของปอหาเลยเ่านเนาะกว่าเบิ้งเบื้งกิ้วใบบดเดี๋ยว,วสำหรับเนาะสำหรับผลการ ผลคะแนนเาคะแนนการบวกเด็กของดูดูกระ้านก็อยู่ในมือของเฮาแต่พี่น้องกตมากวดเบิงว่าเห็นมา,วาพวกเ่นหันแก้เลขผพิษผุลสอง้อเนาะแต่วบานในกิจกรรมวันนี้ป่าก,กัสีมีของควนเด็กๆในน้อยให้ลูกให้ด้านเบิร์สุขคตเนาะพี่น้องเลยเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันเนาะแทนแทน ว่าว่าว่านี่เขพาพาดมาหายกินซามะคี้กันในมือนีเนาะป่าบ่มี่เงินสีสื้อยั้งหายป่ากเ็เไยเห็ดเขาพาดในลูกลูกล้านๆ้านเด้มากินรวมกันในมือนีเนาะอ่าก่อนสิบไปกินนั่นล่าก่อนพินน้องลูกล้านล่าก่อนขอขอบใจพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามับส้มส่องหิดกินควบบานในเด้อขอขอบใจ 拜拜。Bye bye.